อันนี้เป๋นข้าวญี่ปุ่นนะเจ้า อายุข้าวได้ 2 เดือนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะเจ้า มาติดตามผลงานของแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า พร้อมทั้งนะเจ้า กิ่งทองฉีดพ่นทางลำต้นนะเจ้า วันนี้นะเจ้า เป๋นวันตี้ 24 กุมภานะเจ้า เจ้า ข้าวนะเจ้า สวยงามมากๆ เลยนะเจ้า วันนี้นะเจ้า จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะเจ้า ไปฮู้จักกับอ้ายดำนะเจ้า นี่เจ้าของนานะเจ้า สวัสดีเจ้าอ้ายดำ เป๋นจาใดพ่องเจ้า หลังจากตี้ได้ใจ๊ใบหยกไปแล้ว
พอดีอยู่ครับเนาะ งามอยู่ครับ
รอบแรกๆ ใจ๊ไปกี่แก่นนะเจ้า
ใจ๊ไปสี่แก่นครับ อันผสมกับอันปุ๋ยอันเนี้ย
เจ้า อ้ายเปิ้นบอกว่านะเจ้า ใจ๊ไปสี่ลูกนะเจ้า ผสมยูเรียนะเจ้า อยู่ตี้ 10 กิโลต่อหนึ่งถุงนะเจ้า แล้วใจ๊เทนเดอร์ไปกี่ขวดเจ้า ใจ๊เทนเดอร์ไปสองขวดนะเจ้า ย่อยสลายฟางข้าวนะเจ้า อ้ายดำประทับใจ๋ใบหยกตรงไหนเจ้า
ดีครับเนาะ
เจ้า อ้ายดำบอกว่านะเจ้า เขียวแล้วก็แตกกอได้ดีเจ้า อ้ายเปิ้นบอกว่าเป๋นข้าวญี่ปุ่นนะเจ้า ระยะก๋านเก็บเกี่ยวกี่เดือนเจ้า อ้ายดำบอกว่าระยะก๋านเก็บเกี่ยว 4 เดือนนะเจ้า บางตี้นะเจ้า สู้อากาศหนาวบ่ไหวก็เป๋นโรคกั๋นแล้วนะเจ้า อ้ายดำประทับใจ๋ใบหยกตรงไหนเจ้า
มันเขียว มันแตกหน่อแตกกอดีอยู่ครับ
เจ้า อ้ายเปิ้นบอกว่าเขียวแล้วก็แตกกอได้ดีมากๆ เลยเจ้า วันนี้ขอขอบคุณอ้ายดำนักๆ เลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะเจ้า สนใจ๋ตี้จะใจ๊แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะเจ้า แล้วก็กิ่งทองฉีดพ่นทางลำต้นหรือทางใบนะเจ้า โทรมาตี้ 0843837742 ได้เลยนะเจ้า หรือจะเข้าไปตี้เพจของครัวมะนาวนะเจ้า คลังฝางนะเจ้า ตั้งอยู่ตี้ 22 หมู่ 1 ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้ปะกับผลงานของกิ่งทองใบหยกใหม่รอบหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า